ครับอาจารย์ผมอยู่กับคุณสุเวช ยศสวัสดิ์นะครับรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับผมท่านอาจารย์
ครับอา อาจารย์เจออีกรอบแล้วเนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องทรัมป์อีกแล้วนะครับอาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์ประเมินบทบาททรัมป์ ในในมุมที่เข้ามาแทรกแซงเนี่ยลึกๆในใจต้องการอะไรหรือบทบาทเขาวางไว้ยังไงอาจารย์นะประเมินยังไงอาจารย์ครับ
เอ่อครับคือคือผมคิดว่ามันต้องมองทั้งสองมุมนะฮะคือมุมของทรัมป์และมุมของกัมพูชานะครับซึ่งมันมีความเอ่อสัมพันธ์นะครับกันอย่างน่าสนใจ
อืม
นะคือในมุมของทรัมป์เนี่ยผมคิดว่าเอ่อแน่นอนนะฮะว่าทรัมป์เนี่ยเขาต้องการที่จะแสดงบทบาทเป็นผู้สร้างสันติภาพโลกนะครับ
ครับ อืม
และต้องการได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ นะฮะเราเห็น
ครับ
บทบาทเขาในกรณีของรัสเซียยูเครนที่พยายามทำอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อิสราเอลฮามาสอิสราเอลอิหร่าน จนกระทั่งอินเดียปากีสถานเนี่ยที่ทรัมป์หยิบยกเอามาเคลมว่าเป็นความสำเร็จของเขาโดยการใช้
อืม อืมๆๆ
ดีลการค้าเนี่ยนะครับในการยุติศึกอินเดียกับปากีสถาน นะครับซึ่งเขาบอกว่ากรณีของไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะฮะก็คล้ายกันเช่นเดียวกัน
ใช่ เออ
นะครับที่เขา
เออๆๆ
เอาเรื่องของการค้ามาเป็นเงื่อนไขนะครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็น President of Peace ก็คือประธานาธิบดีแห่งสันติภาพให้รางวัลกับตัวเองเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม อืม <laughs> ใช่อาจารย์
ทีนี้มันน่าสนใจมากกว่านั้นนะฮะถ้าเรามองในในมุมของทางกัมพูชา นะครับ
ครับ
คือต้องย้อนกลับไปนะครับ ถึงการขึ้นมาของ ฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับซึ่งมาแทนที่ฮุนเซนเนี่ย
อืม
ตอนที่เขาขึ้นมาเนี่ยนะครับนโยบายที่เขาหาเสียงและประกาศเป็นนโยบายสำคัญเลยเนี่ยนะฮะ ก็คือการ วางตัวเป็นกลาง ทางการเมืองมากขึ้น
อืมๆ
นะครับการเมืองระหว่างประเทศ
อืมๆ
นะครับเขาบอกว่าเขามียุทธศาสตร์อะไรของเขาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าโลกปัจจุบันเนี่ยมันเปราะบางมาก มัน
อืม
มหาอำนาจหลายขั้ว นะครับสิ่งที่กัมพูชาจำเป็นที่จะต้องทำเนี่ย คือการ
ครับ
ลดการพึ่งพิงจีนแต่เพียงฝ่ายเดียว
โอ
นะครับ
้
ไม่ได้หมายความว่าเอาตัวออกห่างจีนไม่ได้หมายความว่าจะ ลดระดับความสัมพันธ์กับจีนนะครับในทางตรงกันเนี่ยเขาจะขยายนะฮะความใกล้ชิดความร่วมมือกับจีนเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับในเรื่องของค้าเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆนานาเขาจะ
อืม ครับ
เพิ่มความสัมพันธ์กับจีนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเขาจะไป หันไปหา เอ่อ มหาอำนาจอื่นด้วย นะครับ
เออๆ
นั่นก็คือ
ๆ ๆ ๆ
นั่นก็คือกรณีของรัสเซียเนี่ยนะฮะ กรณีของรัสเซียเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ แนบแน่นกันอยู่แล้ว
ครับ
แม้ว่ากัมพูชาในปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะฮะ เขาจะ เอ่อ ประณามรัสเซียที่ไปรุกรานยูเครนถูกไหมฮะ แต่ว่ามันเป็นการประณามพอเป็นพิธีตามหลักการสากลตามระเบียบเท่านั้นเอง
อือ ๆ ๆ ๆ <chuckles> ครับ
อ่า แต่ว่าการค้าขายความสัมพันธ์ยังดีต่อกันเหมือนเดิม
ยังดีอยู่
รัสเซียสนับสนุนอาวุธนะครับให้กับกัมพูชา มีการเอ่อ
อื้อฮือ
ฝึกซ้อมทหารให้กับกัมพูชา มีการเทรนนิ่งกันเป็น เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ
ครับ ๆ
เอ่อ แต่ทีนี้ที่มากไปกว่านั้นก็คือว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ระหว่าง เอ่อ กัมพูชากับสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ
ครับครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยเราจะรับทราบกันว่าเขามีปัญหานะฮะกันมาก เพราะกัมพูชาก็จะใกล้ชิดกับจีน แล้วสหรัฐอเมริกาก็จะโจมตีกัมพูชาหลายเรื่องหลายประเด็นมาก
อืม อืม
สิทธิมนุษยชน ประชาธิปไตย กรณีส่งอุยกูร์กลับไปให้จีนอะไรต่างๆนะฮะ มีปัญหากันมาโดยตลอด
ครับๆ
แต่ถึงแม้จะมีปัญหากันเนี่ย อเมริกาก็พยายามสานสัมพันธ์กับกัมพูชาในบางเรื่อง นะครับ พยายามจะ
อืม ๆ
ซึมเข้าไป ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถือเรื่อยมาเนี่ยนะฮะ จนกระทั่งถึงปี สองพันสิบหก เนี่ย เขามี
ครับ
เขามีอะไรนะฮะ การฝึกซ้อมทางทหารร่วมกัน ระหว่างอเมริกากับกัมพูชา
อ้อ
ที่เรียกว่า
ครับ
รหัสของการฝึกซ้อมเนี่ยนะฮะ ก็คือเรียกว่าไอ้ผมก็ นะฮะ เรียกว่าอังกอร์ อังกอร์เซนติเทลนะฮะ
เออๆ
นะครับ ฝึกมาตั้งแต่ปี
ๆ ๆ ๆ
สองพันสิบ จนถึง สองพันสิบหก นะฮะ แม้จะมีปัญหากัน แต่พอมาปี สองพันสิบหก เริ่มต้นปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ย จีนเลิกฝึกกับอเมริกาแล้วนะครับ
ครับ
เอ้ยโทษฮะ
ครับ
กัมพูชาเลิกฝึกกับอเมริกา ฝึกในที่นี้คือฝึก
ครับอา ใช่
เรื่องของของการรับภัยความมั่นคงนะครับเรื่องของอะไรต่างๆ
อา
มนุษยธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ แต่พอมาปีสองพันสิบเจ็ด
ครับ
ยก ยกเลิกกันนั้นไป แล้วมาฝึกกับจีน นะครับ ฝึกกับจีนภายใต้รหัสที่เรียกว่า
อืม
เอ่อ Golden อะไร Golden Dragon นะฮะมาฝึก
ใช่ครับ Golden Dragon ครับ เมื่อเร็ว ๆ นี้นี่เองครับอาจารย์
ใช่ฮะ หันมาหาจีนมากขึ้น แต่ว่าปรากฏว่าในช่วงประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย กัมพูชาอย่างที่ผมบอกกันตั้งแต่ฮุนมาเน็ตขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาพยายามที่จะ
ครับ
balance ความสัมพันธ์กับมหาอำนาจทุกฝ่าย
อื
โดยหันหาสหรัฐอเมริกามากขึ้น
ม เออ
อ่า
ๆ ๆ ๆ
เราจึงเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยลอยออสตินไปเยือนอเมริกา และมีการกระชับสัมพันธ์ในหลายๆเรื่อง
ใช่
และปัจจุบันเนี่ยกำลังคุยกันเรื่องกลับมาฟื้นไอ้การซ้อมทางทหารร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
หมายความว่าไงฮะ
ครับ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยหมายความว่าวันนี้เนี่ย เอ่อ นอกจากเรื่องที่กัมพูชาต้องการนะฮะในประเด็นเรื่องของดินแดนปราสาททรัพยากรธรรมชาติทางทะเลแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขายังต้องการที่จะดึงนะครับเอาการสนับสนุนจากมหาอำนาจทุกฝ่ายเนี่ยมา
อื้อฮือ
ตอบสนองการพัฒนาประเทศของเขาภายในของเขาและในอำนาจต่อรองทางการเมืองระหว่างประเทศของเขาด้วยรวมไปถึง
อืม อืม
เรื่องของแสยานุภาพทางการทหารนะครับ
อื้อฮือ
คือคือ สำหรับจีนเนี่ยจีนก็จะวางตัวเป็นกลางและสิ่งที่ผมคิดว่ากัมพูชาเนี่ยเขาต้องการจากจีนก็คือการสนับสนุนในเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
เทคโนโลยีอะไรต่างๆถูกไหมฮะแต่สิ่งที่อาจจะต้องการจากรัสเซียเนี่ยนะฮะมากๆอาจจะเป็นเรื่องทางการทหารความร่วมมือทางการทหาร
ครับ อืมอือ
นะครับ
อืม
ส่วนสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นความร่วมมือทางทหารบวกกับเรื่องของการสนับสนุนทางการเมืองในเวทีระหว่างประเทศเพราะฉะนั้น
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าจะมีข่าวนะซึ่งผมไม่ confirm อะไรทั้งนั้นนะฮะ
ครับๆ
จะมีข่าวว่าเอ่อมีมีการสนับสนุนจากภายนอกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัสเซียในในพื้นที่สู้รบเนี่ยนะครับ
ๆ อา ประเทศที่สาม โอเค
ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะฮะหรืออาจจะไม่ไม่เป็นแบบนั้นก็เป็นไปได้และเราก็จะเห็นว่าเราจะเห็นว่าเฮ้ยครั้งนี้เนี่ยนะครับทางคุณมาเน็ตและคุณเซนเนี่ยนะก็มีความพอใจในท่าทีของสหรัฐอเมริกามากและชื่นชม
อื้อฮือ ครับ ใช่ ใช่
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นพิเศษ
ใช่
นะครับอ่าไอ้ตรงเนี้ยถ้ามองอย่างที่ผมเล่ามาเนี่ยนั่นหมายความว่ากัมพูชากำลังเล่นเกมการเมืองระหว่างประเทศชนิดที่
อืม
เอาพยายามจะดึงเอามหาอำนาจทุกฝ่ายเนี่ยเข้ามาสนับสนุนตัวเองแล้วทีนี้ไทยเราจะมองเกมอย่างนี้อย่างไรในอนาคต
อืม อืม
นะวันนี้เราอาจจะชนะในสนามรบแต่ในสนามของการสื่อสารทางการเมืองในเวทีระหว่างประเทศภูมิรัฐศาสตร์ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าอันนี้คือโจทย์ใหญ่โจทย์ใหญ่แล้ว
อืม ครับ โอเค อาจารย์เดี๋ยวเราจะมาแลกเปลี่ยนด้วยนะแป๊บนึงเนี่ยอาจารย์อาจารย์ไม่รู้ว่าผมถามอาจารย์อีกเรื่องหนึ่งอะน่าสนใจผมก็จะเข้าเรื่องนี้พอดีว่าเอ่อคือคือตอนเนี้ยมุมหนึ่งที่ที่นักวิเคราะห์กำลังประเมินเนี่ยนะอาจารย์ครับโอเคหลังจากที่เราเสร็จสิ้นที่เวทีที่ที่ที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยนะครับดูดูเหมือนว่าเราเราจะมีเปรียบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าดึงทุกอย่างกลับมาสู่สู่เวทีระดับทวิภาคีได้การประชุม จี บี ซี เกิดขึ้นที่สี่เนาะคือมันตรงเป้าประสงค์เราแต่ว่าขณะเดียวกันที่อาจารย์เล่ามาเนี่ยผมกำลังประเมินว่านี่คือสิ่งที่กัมพูชาเนี่ยพยายามที่จะขยับออกไปจากเวทีทวิภาคีและไปพหุภาคีแบบนั้นไหมอาจารย์แบบนั้นหรือเปล่าอาจารย์เท่าที่อาจารย์ประเมินฮะ
ครับ คือแบบนี้นะฮะ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่กัมพูชาต้องการเนี่ยมีอยู่สามเรื่องนะครับ
อา
หนึ่งคือเรื่องของการสร้างภาวะผู้นำนะการยอมรับนะฮะและฐานอำนาจของฮุนมาเน็ตในประเทศ
อืม
ด้วยการสร้าง legacy เหมือนกับกรณีของฮุนเซนที่อยู่ในอำนาจมานานตั้งแต่สมัยเขมรแดงเนี่ยเขาก็ยังเป็นวีรบุรุษอยู่เพราะตำนานตรงนี้
ครับ
แต่ทีเนี้ย
ครับ
มัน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 ต้องการการยอมรับนี้จากการที่สู้รบกับไทยอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็จะไปเสริมภาพลักษณ์ตรงนี้ถูกไหมครับ
อืม
ประการที่สองเนี่ยมันเป็นเรื่องของ
ครับ
เรื่องของดินแดน นะครับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเขาต้องการที่จะพาเราไปศาลโลกนะแต่มันไม่สำเร็จ
อืม ครับ
แต่ว่าเขาก็ ใช้วิธีการถ้าไปศาลโลกไม่ได้งั้นก็ทำให้ประเด็นนี้มันเป็นประเด็นสากล internationalize มันให้มันเป็นเรื่องใหญ่
เออ
พอเป็นจะทำยังไงให้เป็นเรื่องใหญ่ก็ก็ต้องมีปัญหากันก็ต้องปะทะกัน
ครับ เออ
ถูกไหมฮะอันนี้มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับอันที่สามเนี่ยที่ผมคิดว่าอันนี้สำคัญที่สุด
อืม
สำคัญที่สุด ก็คือการ ปรับเปลี่ยนนโยบายครั้งใหญ่ของประเทศทั้งภายในประเทศและนโยบายต่างประเทศ ให้สอดรับกับ
ครับ
ผู้นำคนใหม่ก็คือคุณมาเน็ต
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม คือการ
ครับ
การเอาตัวเองเอ่อ เอ่อไปใกล้ชิดกับทั้งสหรัฐอเมริกาจีนแล้วก็รัสเซียในเวลาเดียวกัน
อื้อฮือ
นะครับซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นมันเป็นเกมยาวของของทางกัมพูชาเขาละคือคือคือเราต้องเข้าใจภาพก่อนนะว่าที่ผ่านมาเท่าที่ผมมีประสบการณ์ส่วนตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ย
กัมพูชาอื ม ๆ ๆ ๆ
ผมยังมองว่าคนเขมรบางส่วนนะแล้วก็จำนวนไม่น้อยเนี่ย
ครับๆ
เขานอกจากชื่นชมฮุนเซนแล้วเนี่ย เขาเขายังเขายังเขายังไม่ค่อย happy นะฮะกับสหรัฐอเมริกา ยังมองบทบาท
อาๆ ๆ
อเมริกาเป็นผู้ร้ายอยู่ ดังนั้นถ้า
อา
นโยบายของกัมพูชาจะหันไปทางอเมริกาบ้างเนี่ยผมคิดว่าคนเนี่ยเขาไม่ยอมรับ แต่พอมันมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
อืมครับ
พอมันมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยเอ้ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาสนับสนุนนะจะทำท่าจะเอ็นเอียงไปทางกัมพูชาด้วยท่าทีอะไรต่างๆเนี่ย
โอ้โฮ
ใช่ไหมครับวันนี้
อือ ๆ ๆ
ว่าที่ทูตอเมริกันก็บอกว่า ไทยที่มีปัญหาสู้รบกับกัมพูชาเนี่ย
ใช่
ไม่เป็นผลดีกับความสัมพันธ์ระหว่าง
ครับ
ไทยกับอเมริกาที่เป็นกันด้วยโอ้อันนี้
สหรัฐและไทย ใช่ ใช่
ชัดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้คนกัมพูชาเนี่ยเฮ้ยเอออเมริกานี่ดีนะ
โอ้โฮ ดีขึ้นเว้ย
วางตัว
อา
พอสมควรเลยเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เขา
โอ้โฮ
balance ความสัมพันธ์ระหว่างมหาอำนาจได้ง่ายขึ้นคือคือลองนึกสภาพดูว่ากัมพูชาอยู่ในสภาวะที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนในขณะที่จีนเนี่ย
ครับ ครับ
ให้ให้การสนับสนุน กัมพูชาได้จำกัดเพราะว่า
ครับ
อย่างนี้ก็เกรงใจไทย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
แล้ว การสู้รบที่ผ่านมาเนี่ยถ้าจีนจะวางตัวเป็นกลางในในขณะที่ไทยเนี่ยได้เปรียบทางการรบกับกัมพูชาเนี่ยแน่นอนกัมพูชาเขาก็ไม่ไม่ไม่
ครับ
happy กับตรงนี้
ไม่ happy โอเค
นะฮะ
โอเค
เขาก็ต้องมองทางเลือกอื่นที่จะมาสนับสนุนเขาด้วย
โอ้โฮ
นะครับฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดเนี่ยคือคือการปรับเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศ
โอเค ครับ เห็นภาพ
มากกว่ามากกว่าเรื่องของเอ่อแค่การทำให้ประเด็นปัญหาไอ้อะไรนะไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันเป็นพหุภาคีเขามองไป
เขามองระยะยาว ถูกไหมอาจารย์
เขามองไปถึงการการสร้างฐานอำนาจในประเทศและฐานอำนาจการสนับสนุนในภูมิภาคและระดับโลกด้วยนะครับ
ครับ ครับ อาจารย์ อาจารย์ผมรบกวนอาจารย์หนึ่งนาทีสั้นๆนิดเดียว อาจารย์ท่าทีไทยที่เห็นเกมเกมนี้ของกัมพูชาเนี่ยนะในมุมอาจารย์เนี่ยไม่เกินสักนาทีสองนาที อาจารย์คิดว่าไทยควรปรับตัวยังไงในมุมอาจารย์ครับสั้นๆนะอาจารย์
ในในมุมของผมเนี่ยนะไทยยังสื่อสารช้าและก็ยังตามกัมพูชาอยู่นะครับยังตามทุกก้าวเลยนะฮะแต่ในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าเราต้องกลับมาคิดหนักแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากที่เราจะต้องมาตั้งหลักให้ดีคิดให้ดีให้รอบคอบนะครับว่าเราจะเดินเกมยังไงในภูมิภาคและก็ในระดับโลกครับเพราะเรื่องเรื่องนี้ผมเชื่อว่าหลังจากนี้เป็นเรื่องใหญ่
เออ ครับ